สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED Channel อีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นุ้ยมีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นเก้าอี้นั่งถ่ายแบบมีล้อนะคะ สะดวกต่อการใช้งานมากเลย เมื่อลูกค้าจะเอาไปใช้งานนะคะ สามารถเลื่อนและเคลื่อนย้ายไปได้นะคะ จะมีที่ ล็อกล้อนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ สามารถเอาเท้ากดลงไปเหยียบตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเคลื่อนนะคะ เมื่อเราล็อกแล้วก็จะไม่ไปไหนนะคะ จะอยู่นิ่งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราล็อกล้อเขาแล้วนะคะ ก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เปิดฝาออกมานะคะ ก็จะมีฝาปิดฝารองนั่งนะคะ แล้วก็จะมีภาชนะที่ไว้สำหรับถ่ายนะคะ มีฝาปิดค่ะ สามารถเปิดฝาแล้วให้ผู้ป่วยขับถ่ายในนี้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ยกไปเทในห้องน้ำนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายสะดวกมากเลยนะคะ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นล็อกแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถถอดออกได้ เราก็ถอดตัวนี้เพื่อที่จะพับเก็บค่ะ ส่วนปุ่มนะคะ ปุ่มปรับระดับจะอยู่ที่ขานะคะ จะมีด้วยกันห้าระดับนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ขาค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับเก้าอี้นั่งถ่ายแบบมีล้อค่ะ ก็จะมีทั้งแบบมีล้อและไม่มีล้อนะคะ มีจำหน่ายที่ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ หรือลูกค้าจะสั่งซื้อทางออนไลน์นะคะ เพียงสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างจอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ B-MED Channel ของเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆ แลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทางจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน